มาม่า แล้วก็หมูผัดพริกอ่อนนะครับแล้วเราไปใส่เครื่องมาม่าเข้าไป จะเป็นหน้าตาเป็นยังไง เราจะเข้าคนเข้าไป กินไหมหอมเลยควันกุยเลยเห็นปะ มันตรงนี้คำแรก โอ้โห เนี่ย หมูผัดพริกอ่อนนะเนี่ย หมูผัดพริกอ่อน เด็ดเลย นะ โตเลยเห็นปะโตเลย อืม อืม หมูนะหมูผัดพริกอ่อน อืม มีผักเลยนะ อืม อ่า อืม พริกอ่อนนะ อืม โอ้โห อืม อืม โอ้ย อืม อืม อ่ะ หมูด้วย อร่อย อ๋อ อ๋อ อร่อยจัด โอ้โห แล้วมีพริกอ่อนมีผักเลยหมู ก็มีทั้งหมูผัดพริกอ่อนแล้วก็หมูสับธรรมดานะ ที่ไหนต้มน้ำมาม่า อืม อืม อ่า อ๋อ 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 เมนูง่ายๆตอนกินกันที่บ้านได้เลยมาม่า ขอบคุณอาหารมื้อนี้ แล้วเจอกัน